สวัสดีครับวันนี้กับพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับ วันนี้ The Sandbox เข้าสู่วันที่ สามสิบสี่ นะครับ ก็โดยตัว map วันนี้ครับ ชื่อว่า Edge of the Abyss นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเหวนะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆเล่นเสร็จครับ ตัว map มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นหกทับหกครับ โอเคครับ ก่อนจะไปดูคลิปก็ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ กระดานเทรด Bitget ฟรีค่าธรรมเนียม spot ศูนย์เปอร์เซ็นต์สามารถปั้นพอร์ตจากเล็กไปใหญ่ได้ด้วยตัวคุณเอง มีระบบ Copy Trade และระบบ Demo Future สำหรับให้ทดลองเล่นกัน รวมถึงพิเศษสุดวันนี้สำหรับคนที่สมัครจะมีโอกาสได้รับรางวัลถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และพบกันที่ bitget dot com โอเคครับ เมื่อเพื่อนเข้ามาสู่ที่ map นะครับ ก็จะเป็นการเก็บ voxel นะครับ จริงๆ เดินเก็บ voxel ก่อนก็ได้ แล้วค่อยมารับ quest อื่นนะครับ นี่ เดี๋ยวผมพาเก็บเลยครับ ก็ลองดูครับ อันนี้ map มันจะค่อนข้าง lag นิดนึงครับ เพราะคนมันเยอะนะครับ นี่ครับ จะเห็นได้เลยว่าเดินแล้วก็ตัวกระตุก อันนี้จะใช้คำสั่ง respawn ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับ R E I S P A W N นะครับ โอเค respawn นะครับ ก็จะใช้บ่อยมากครับ ก็เป็นการ respawn กลับมาค่อนข้างเยอะบางที เพราะว่ามันเป็นเหวครับ เราจะตกไปค่อนข้างบ่อยนะ ยังไงก็ลองเดินดูครับ มันจะมีให้เก็บตามจุดนะครับ โอเค ไล่มาเลยครับ คือหาลายก็ค่อนข้างยากครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นทางเป็นเหวอย่างเงี้ยครับ ลองลองเล่นดูฮะได้เลย หรือจะทำตามคลิปก็ได้นะ นี่มันจะมีทางนี้ฮะไล่ลงมา หลายๆจุดก็มีอยู่ บางทีก็งงนะตรงนี้ โอเคปุ๊บแล้วก็อีกอีกอีก quest หนึ่งก็จะเป็น quest เก็บป้ายนะครับ อันนี้จะเป็นห้องเอ่อทางใต้ดินตรงนี้นะฮะ มาเก็บฝั่งนี้ก่อน โอเค โอเคครับ ไปต่อ เก็บทั้งหมด ยี่สิบห้า อันครับ ก็ไล่ตามทางนี้ได้เลยครับ นี่จะเก็บข้างล่างด้วยก็ได้ ค่อยๆไปก็ได้ครับ หรือถ้าเพื่อนๆแบบเจอช่องทางเก็บเร็วๆ ก็สามารถลองเลื่อนดูได้ครับ จริงๆ ผมพยายามให้เก็บจากข้างบนมาก่อน มันก็จะง่าย เราไม่ต้องมาเดินขึ้นทางตามทางเนี้ย เพราะว่ามันจะเดินขึ้นอย่างนี้มันจะช้านะครับ นี่เอาลองดูมันมีหลายทางนะฮะ โอเค ถ้าเราเห็นว่ามันไม่ค่อยมีแล้วครับ respawn เลยครับ ขึ้นไปข้างบนใหม่ เราค่อยอาศัยจากการกระโดดลงมาก็ได้ครับ วิ่งแล้วกระโดด วิ่งแล้วกระโดดลงมาอะไรเงี้ย มันก็จะประหยัดเวลาได้ พอสมควรนะ นี่ แล้วก็ไปตรงกลางก็ได้ครับ นี่ฮะ โอเค แล้วก็ลงเลยฮะ นี่มาตรงนี้อันหนึ่ง โอเค ซ้ายขวา ซ้ายขวา มีหมดนะฮะ ตรงนี้ทางมันมีค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ต่ออีกหน่อยก็ได้ มาอีกครับ จะมีค่อนข้างหลายจุดนะฮะ โอเค ตรงนี้มีไหม โอเค ข้างบนนี้อันหนึ่ง เห็นครับ จอมัน lag มากครับ เซิร์ฟเวอร์คนมันเยอะก็บางทีมันจะ lag เงี้ย โอเค เสร็จแล้วก็ไปต่อครับ ฝั่งนู้น เอามีพระด้วยครับ ลิงลิงห่มจีวรนะ โอเค ตามทางนะ โอเค ฝั่งนี้อีกสอง เอาอย่างงี้ตรงนี้เมื่อกี้เรามาแล้ว แล้วก็ respawn ขึ้นไปเลยนะครับ โอเค นี่ครับ แล้วก็ตรงหลังคาบ้านตรงนั้นอีกอันหนึ่งครับ นี่กระโดดไปเลย โอเค อันนี้เรามาแล้วใช่ไหมเราก็ฝั่งไหนนะเมื่อกี้ ลองเล่นหลายๆครั้งก็ได้ครับมันจะอาจจะอาจจะไม่ค่อยงงก็ได้เพราะว่า ทางมันค่อนข้างมึนๆหน่อยครับก็ลงเหวครับ นี่แล้วก็ฝั่งนี้ อ๋อฝั่งนี้เราเก็บแล้วครับโอเคครับแล้วก็ลงไปต่อ โอเคฝั่งนี้อีกหนึ่ง แล้วข้างล่างน่าจะมีอีกอันหนึ่งมั้งรู้สึกโอเคข้างบน เราไม่ต้องปีนครับ respawn อย่างเดียวครับขึ้นไปข้างบนอย่างเดียวถ้าพลาดแล้วเดี๋ยวเราค่อย ค่อยนี่มาแล้วกันมันจะมันจะได้ประหยัดเวลามากกว่าครับโอเค นี่มาตามทางนี้นะ ข้างบนตรงนี้ก็มีอีกสองอันสามอันก็เดินได้ตามทางครับ โอเค เอาขึ้นมาตามทางนะ แล้วก็เอ่อตรงไหนนะเมื่อกี้เห็นด้านซ้ายตรงนี้แวบๆโอเคนี่อันหนึ่งก่อน โอเคครับแล้วก็ฝั่งนู้นมีอันหนึ่งครับ แต่ละอันมันค่อนข้างไกลกันอยู่พอสมควรนะ โอเค แล้วก็ตามในบ้านก็มีนะลองดูดีๆมันจะมีตามจุดบ้านบ้านโน้นบ้านนี้ ขอหาแป๊บหนึ่ง โอเคทางนี้ก็อ๋อทางนี้ก็มีนะนี่เหวตรงนี้อันหนึ่ง ยี่สิบสี่แล้วขาดอีกอันเดียวอะ เออีกอันเดียวอีกอันเดียวอ๋อเจอแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับก็ จะเสร็จ quest แรกนะครับต่อไปก็จะเป็น quest เก็บป้ายนะครับก็ respawn ขึ้นมาแล้วกลับมาคุยกับคนเดิมนะนี่มาตรงนี้ ไปตามทางแล้วเก็บป้ายแรกนี่ก่อนฮะนี่ไม่เป็นไรตรงนี้เองป้ายแรกใกล้ครับ โอเคแล้วก็ลงตามเหวเลยนะ ไปตามมุมครับ เอาหล่นฮะ โอเคเก็บล่างสุดก่อนไม่ใช่จริงๆไม่ได้จะเก็บล่างสุดแล้วครับ หล่นนะโอเคฮะ มาใหม่มาใหม่ฮะเอาใหม่ฮะมาทางนี้ต่อฮะ โอเคออกซ้ายเอ้ยออกขวานะโอเคมาฮะ แล้วก็ตรงในเรือฮะนี่บนเรือนี่อันหนึ่งแล้วก็เข้าไปข้างในนะ แล้วก็เลี้ยวขวาออกไปตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ respawn ใหม่ฮะ โอเคสี่อันแล้วนะ เอา ไม่หล่นนะเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคแล้วก็ช่องนี้เรียบร้อยครบห้าอันแล้วห้าสิบเก้าวิโอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น quest ที่สามนะครับเป็น quest สุดท้ายนะครับก็อันนี้เขาจะให้หาป๊าป๊านะครับโอเค ป๊าป๊าของสเมิร์ฟนะครับโอเคเราก็ขึ้นมาทางนี้นะครับโอเค โดดไปโดดไปโดดไป โอเคครับโอเคครับมา มา อันนี้ก็จะเป็น quest ของนี่ครับสเมิร์ฟตัวนี้นะนี่ มันจะเป็นบ้านตรงนั้นนะครับ เราโดดไปไอ้นี่ก่อนนะครับ มันจะมีโซนตรงกลางครับ เนี่ยเราโดดไปตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็หาตรงที่เป็นอะไรนะ เดี๋ยวผมจะเป็นบ้านครับ จะเป็นบ้านบ้านไม้อะ เดี๋ยวนี่บ้านไม้นี้ฮะ โดดลงมาเลย แล้วก็คุยป้าป้าอยู่นี่ฮะ นี่ครับสิบเก้าวิเรียบร้อยครับ ก็ quest วันนี้ก็น่าจะเสร็จประมาณนี้ค่อนข้างง่ายๆครับ มันก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่ามันจะยากตรงที่เราหาตัวละครอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Topstory แล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ